สวัสดีค่ะใหม่สุคนธวานะคะ วันนี้ใหม่มีคำถามมาถามคุณหมอค่ะว่า ถ้าหากว่าเด็กเล็กๆนะคะ หรือว่าลูกของเราเนี่ยค่ะ อยู่ดีๆ มีอาการไข้ขึ้นสูง ทั้งๆที่ทั้งวันเขามาเนี่ยปกติมากเลย อยู่ดีๆก็ไข้ขึ้นสูงปี๊ดแบบนี้เนี่ยเขามีโรคอะไรแทรกซ้อนไหมคะ แล้วเราผู้เป็นแม่แบบนี้ค่ะ จะสังเกตอาการของลูกได้ยังไงได้บ้าง และจำเป็นไหมคะว่าจะต้องพาลูกไปหาหมอเลยที่โรงพยาบาล หรือว่ามีวิธีอื่น ถ้าหากว่าเราให้ลูกเนี่ยกินยาลดไข้แบบนี้จะได้ไหม หรือว่าไม่จำเป็นต้องกินยาคะคุณหมอ
ค่ะก็ขอบคุณคำถามจากแม่ใหม่นะคะก็ก่อนอื่นที่จะพูดถึงสาเหตุของไข้อะค่ะเราก็ควรจะมาพูดถึงคำจำกัดความของไข้กันก่อนนะคะไข้นี่คือการที่อุณหภูมิร่างกายค่ะสูงมากกว่าเท่ากับ 37.5 องศาเซลเซียสค่ะหรือถ้าเป็นลักษณะของไข้สูงเนี่ยคืออุณหภูมิร่างกายมากกว่าเท่ากับ 38.5 องศาเซลเซียสค่ะส่วนใหญ่เรื่องของไข้เนี่ยจะมาลักษณะเหมือนเฉียบพลันค่ะคือมีอุณหภูมิร่างกายสูงร่วมกับระยะเวลาของไข้น้อยกว่าเท่ากับ 7 วันนะคะทำให้สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยของอาการไข้ในระยะเฉียบพลันเนี่ย 95% แล้วนะเกิดจากการติดเชื้อทางเดินหายใจค่ะอาจจะเป็นจากเชื้อไวรัสแบคทีเรียก็ได้นะคะส่วนสาเหตุอื่นๆที่เป็นสาเหตุของไข้ก็จะเกิดจากภาวะการอักเสบของร่างกายอย่างเช่นโรคคาวาซากิหรือโรคหลอดเลือดหัวใจโคโรนารีที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยอักเสบหรือโรค MISC ที่เจอได้ในเด็กค่ะค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าสาเหตุของไข้ในระยะเฉียบพลันของเด็กอะค่ะก็คือเกิดจากการติดเชื้อทางเดินหายใจโดยเป็นเชื้อไวรัสเป็นหลักนะคะก็ตัวอย่างเชื้อไวรัสที่มักพบบ่อยค่ะก็คือ 1 โควิดถูกไหมคะ 2 เรื่องของไข้หวัดใหญ่หรือว่าอินฟลูเอนซ่า 3 RSV ไวรัสที่เจอบ่อยเลยนะคะ 4 เรื่องของอะดีโนไวรัส 5 ตัว HMPV หรือตัว Human Metapneumovirus ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็มีไวรัสชนิดอื่นๆนะคะที่ระบาดตามฤดูกาลอย่างเช่นตัว Enterovirus นะคะที่ทำให้เกิดโรคมือเท้าปากหรือโรคปากเปื่อยที่เรียกว่าเฮอร์แปงไจน่าค่ะหรือทำให้เกิดเรื่องของลำไส้อักเสบเฉียบพลันกระเพาะอาหารอักเสบเฉียบพลันจากเชื้อไวรัสโรตาหรือว่าโนโรนะคะนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของไข้เลือดออกที่เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกีได้ค่ะ นอกจากเชื้อไวรัสแล้วนะคะก็ยังมีสาเหตุอื่นๆอย่างเช่นที่พูดไปก็คือแบคทีเรียนะคะก็ทำให้เกิดเรื่องของคออักเสบหูชั้นกลางอักเสบไซนัสอักเสบปอดอักเสบรุนแรงหรือมีการติดเชื้ออื่นๆอย่างเช่นไมโคพลาสมาเป็นต้นค่ะค่ะส่วนภาวะอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่การติดเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อแบคทีเรียค่ะก็จะเป็นการอักเสบอื่นๆของร่างกายอะค่ะอย่างเช่นที่พูดไปนะคะโรคคาวาซากิค่ะหรือ โรคหลอดเลือดหัวใจอักเสบเฉียบพลันค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เด็กมาด้วยอาการไข้เฉียบพลันทำให้แยกจากการติดเชื้อได้ยากค่ะ แต่อาจจะพบว่ามีอาการตาแดง ต่อมน้ำเหลืองโต หรือมีไข้ออกผื่นได้ค่ะ ซึ่งโรคนี้ก็มีความรุนแรงที่ทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจโป่งพองได้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็จะมีอีกหนึ่งภาวะค่ะที่เกิดตามหลังการติดเชื้อโควิด-19 ได้ค่ะ ที่เกิดขึ้นในเด็กเป็นการอักเสบทั่วร่างกายเหมือนกัน โดยอาจจะมีอาการคล้ายกับโรคคาวาซากิได้นะคะ โดยภาวะนี้นะคะเราเรียกว่า MISC ค่ะ หรือมีชื่อเต็มๆว่า Multi System Inflammatory Syndrome in Children นะคะค่ะ โดยในภาวะ MISC หรือ MIS-C นี้นะคะ นอกจากทำให้ผู้ป่วยมีอาการคล้ายกับคาวาซากิค่ะ ในผู้ป่วยบางรายอาจจะมีอาการหัวใจวายเฉียบพลัน กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ จนต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลนอนใน ICU หรือในผู้ป่วยบางรายอาจเสียชีวิตได้ค่ะ ค่ะก็จากที่คุณแม่ใหม่ถามมานะคะ ว่าถ้าเกิดลูกมีอาการไข้สูง หรือว่ามีไข้ทั่วไปเนี่ยเราสังเกตอาการที่บ้านได้ไหมมีอาการอะไรต้องเฝ้าระวังหรือเปล่านะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเด็กมีไข้ใน 24 ชั่วโมงแรกค่ะ มักจะไม่ได้มีอาการอื่นๆ ถ้าเกิดว่าเด็กไม่ได้มีสัญญาณอันตรายที่ต้องเฝ้าระวังนะคะก็อาจจะสังเกตอาการอยู่ที่บ้านได้พอภายหลัง 24 ชั่วโมงไปแล้วอาจจะมีอาการอื่นๆเพิ่มเติมค่ะ อย่างเช่นไอ น้ำมูก เจ็บคอ หรือมีอาเจียน หรือมีถ่ายเหลว ซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะช่วยให้แพทย์เนี่ยค่ะวินิจฉัยได้ง่ายมากขึ้นค่ะ สำหรับอาการที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ มีทั้งหมด 5 อย่างนะคะ ก็คืออย่างแรกนะคะ เรื่องของอาการไข้ ถ้าเกิดว่ามีไข้สูงค่ะ มากกว่าเท่ากับ 38.5 โดยที่เช็ดตัวแล้ว กินยาพาราแล้วทุก 4-6 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ไข้ก็ยังไม่ลด อันนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาว่าต้องพามาโรงพยาบาลไหม เนื่องจากว่าต้องป้องกันเรื่องของภาวะไข้ชักในเด็กค่ะ อย่างที่2นะคะ ก็เป็นเรื่องของการกินค่ะ ไม่ว่าเด็กจะกินไม่ได้หรืออาเจียนหรือว่าถ่ายเหลว ถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้มากๆเนี่ยค่ะ จะให้เด็กมีเรื่องของภาวะขาดน้ำได้ ซึ่งอาจจะต้องได้รับสารน้ำเข้าทางหลอดเลือด อันนี้ก็ต้องพามาโรงพยาบาลเช่นกันค่ะ อย่างที่3คือเรื่องของอาการหายใจเหนื่อยในเด็กบางคนนะคะ ก็คือมีอาการเรื่องของหวัดไอน้ำมูก แต่เด็กไม่ได้มีอาการหายใจลำบากหายใจเหนื่อย ถ้าเกิดผู้ปกครองเห็นว่าเด็กมีอาการหายใจที่ผิดปกติไปดูหายใจลำบากมากขึ้น อันนี้น่าจะเป็นสัญญาณเรื่องของปอดบวมได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องพามาโรงพยาบาลค่ะต่อไปอย่างที่4นะคะ เป็นการสังเกตเรื่องของภาวะเรื่องของซึมเรียกไม่ตอบสนองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดดูเด็กดูซึมเรียกไม่ตอบสนอง หรือไม่เล่นหรือไม่ร่าเริงอย่างที่เคย อันนี้อาจจะบ่งถึงการติดเชื้อที่อันตรายรุนแรงหรือมีการอักเสบมากเนี่ยค่ะ อาจจะต้องพามาโรงพยาบาลค่ะสำหรับข้อ5นะคะ คือเรื่องของปัสสาวะค่ะ คือการที่เด็กปัสสาวะเนี่ยมันก็จะสะท้อนถึงภาวะ การที่มีน้ำเพียงพอในร่างกายค่ะ การที่เด็กคนนึงปัสสาวะลดลง ฉี่เข้มขึ้น หรือว่าปัสสาวะน้อยลงโดยที่ไม่ฉี่เลยใน 6-8 ชั่วโมง อันนี้สะท้อนถึงภาวะขาดน้ำที่มีความสำคัญค่ะ ที่ต้องได้สารน้ำหรือรับไว้ดูแลในโรงพยาบาลค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกไปค่ะถ้าเด็กไม่ได้มี 5 สัญญาณอันตรายค่ะที่ต้องพามาโรงพยาบาลดังนั้นในช่วง 24 ชั่วโมงแรกอะค่ะก็สามารถสังเกตอาการอยู่ที่บ้านได้ค่ะโดย 1 เช็ดตัวลดไข้ 2 กินยาพาราค่ะทุก 4-6 ชั่วโมงแล้วก็วัดไข้ทุก 4-6 ชั่วโมงค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้ไข้สูงลอยมากกว่า 38.5 องศาเซลเซียสค่ะที่ทำให้เกิดภาวะไข้ชักได้ค่ะซึ่งภาวะไข้ชักเนี่ยก็คือเจอบ่อยในเด็ก 6 เดือนถึง 6 ปีค่ะค่ะก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะว่าการติดเชื้อเฉียบพลันในเด็กส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นการติดเชื้อไวรัสทางทางเดินหายใจค่ะดังนั้นหลังจาก 24 ชั่วโมงแรกถูกไหมคะใน 24-48 ชั่วโมงถัดไปเนี่ยก็ถ้าเด็กบางคนอาการก็จะดีขึ้นเองไข้ลดลงหายไปได้เองโดยไม่ต้องมีการรักษาเพิ่มเติมไม่จำเป็นต้องได้ยาปฏิชีวนะค่ะแต่หากสังเกตอาการที่บ้านแล้วอาการไข้ไม่ดีขึ้นภายใน 48-72 ชั่วโมงค่ะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมาตรวจกับคุณหมอเพิ่มเติมนะคะโดยที่คุณหมอนะจะมีการซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียดค่ะเพื่อพิจารณาว่าจะส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการอะไรเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุของโรคค่ะโดยหมอจะอาจพิจารณาส่งเป็นการตรวจน้ำมูกการเจาะเลือดค่ะหรือว่าส่งตรวจปัสสาวะเพิ่มเติมขึ้นกับอาการของน้องๆค่ะสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะคะแพทย์ก็อาจจะพิจารณารับไว้แอดมิดในโรงพยาบาลค่ะทั้งนี้ก็ยังขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์นะคะ ค่ะหมอก็ตอบคำถามของแม่ใหม่ไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยหรืออยากมาเจอหมอเนี่ยก็มาเจอหมอได้ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะค่ะสุดท้ายนี้หมอขอฝากรายการเราด้วยนะคะรายการพบหมอเด็กจุฬาภรณ์ซีซั่น4ค่ะ